ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับชุด ตู้ลำโพงช่วยสอนนะครับ หรือว่าตู้ลำโพงบลูทูธนะครับที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เป็นตู้ขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นตู้ สอง ทางมี Active ในตัวนะครับนะที่ให้ฟังก์ชันมา แบบครบนะครับนะเสียงดีพร้อมไมค์ลอย หนึ่ง ด้ามนะครับ นะตัวนี้มีช่อง Input ให้ สาม ช่องนะครับนะมีแบบ Combo Jack นะครับที่สามารถเลือกโหมดไมค์และก็ music ได้ใน Line In เลยนะครับ และมี Aux In นะครับหนึ่งช่องนะครับ และยังมี อี คิว ให้ สอง band คือ Low กับ High นะครับนะเพื่อปรับแต่งเสียงไมค์มี Reverb นะครับสำหรับใช้ไมค์นะครับนะสำหรับใครอยากไปร้องคาราโอเกะนะครับ หรือไปเปิดหมวก ตัวนี้เอาสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับ และในตัวเครื่องยังสามารถปรับ ดี เอส พี อี คิว นะครับได้ถึง สี่ โหมดนะฮะและมีระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับหรือ True Wireless Stereo เอ่อเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับตัวใหม่นะครับที่ ให้คุณภาพเสียงที่ ดีคมนะครับเบสหนักเสียงใสนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงดีแค่ไหนนะครับ
คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วง มาขึ้นเพื่อละเพื่อไปไหนเรามาขึ้นเพื่อเพื่อไปไหนเรามาเพื่อขึ้นเพื่อเพื่อเพื่ออาย
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่นะครับ เสียงไมค์ก็เสียงดีมากนะครับ ชัดเจน นะครับนะสำหรับตัวนี้ไมค์นะครับจะเป็นไมค์ของ ยู เอช เอฟ นะครับสำหรับร้องหรือว่าพูดนะครับเป็นหนึ่งด้ามไมค์นะครับ นะลำโพง แปด นิ้วนะครับ ตัวดอก sub นะครับ ส่วนตัวเสียงแหลมนะครับ เป็นตัวขนาด ยี่สิบห้า มิล นะครับหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยพกพาง่ายน้ำหนักเบานะครับ ตัววัสดุทำจากพลาสติก เอ บี เอส ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับนะท่านใดสนใจราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่ร้าน เอ ที เครื่องเสียงนครพนมนะครับ